พี่น้อง
เราต้องการยังไงบ้าง
โอ้พี่ก็คือหนึ่งเลยอ่ะพี่คนไทยพี่คนไทยใครจะพูดยังไงพี่ไม่สนใจหรอกใครจะมาด่ามาว่าอะไรอ่ะพี่ไม่ได้สนใจแต่พี่คนไทยแม้แต่ตรงนี้ไม่ใช่บ้านพี่แต่พี่น้องคนไทยประชาชนน่ะที่สูญเสียผืนแผ่นดินเพื่อสละให้พวกมึงเข้ามาทำมาหาแดกพักอาศัยในยามที่พวกมึงโดนอะไรกันมาแล้วทำไมวันนี้มึงถึงจะบอกเป็นของมึงเป็นของมึงกูไม่ได้ว่ามึงพูดอะไรแล้วแต่มึงมาลื้อลวดหนามในผืนแผ่นดินไทยพี่อ่ะเจ็บตรงที่ว่า ลื้อลวดหนามแผ่นดินไทย หน้าทหารไทยชี้หน้าด่าทหารไทยพี่ถามฝั่งไทยอะทำอะไรไปบ้าง พี่อยากถามแค่นี้ฝั่งไทยอะทำอะไรไปบ้างไม่เคยออกมาปกป้องทหารไทยพี่น้องประชาชนเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ออกมาพี่รู้สึกว่ามันเจ็บหัวใจออกมาทำไมต้องน้ำตาคอไอ้เชี่ยมึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงมึงไม่ได้อยู่จุดนี้มึงไม่ได้เหมือนชาวบ้านผู้เสียผลประโยชน์พวกมึงคือได้ผลประโยชน์
สภาพที่เห็นทหารไทยเขากระทำเนี่ยมันมี
มันเจ็บพี่กินนอนกับทหารอยู่กับทหารพี่ไปทำอาหารแนวหน้าหน้าด่านเมืองทมเมืองตาควายพี่ไปทำอยู่แถวนั้นทุกคนจะรู้พี่จะนั่งคุยกับทหารคุยกับชาวบ้านเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องในใจทหารกับเรื่องในใจชาวบ้านพี่ว่าพี่รู้มากกว่าที่ใครหลายๆคนรู้เพราะมันจะมีทหารไทยสักกี่คนที่จะกล้าเปิดใจคุยอ่ะเพราะมันกินข้าวกับพี่ชาวบ้านอยู่กับพี่ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยรบนานขนาดนี้และตอนนี้ทำไมประเทศไทยปล่อยให้เขาเข้ามาลุกล้ำเรามากขนาดนี้อ่ะพี่ไม่เข้าใจไงนี่คือสิ่งที่ไม่เข้าใจและต้องการมาพี่ก็อยากจะเจอผู้นำพ่อบ้านของจังหวัดนี้เหมือนกันพี่อยากจะถามว่าทำไมท่านปล่อยให้เขามาลุกรานแผ่นดินไทยได้มากขนาดนี้แล้วทำไมต้องปล่อยให้พี่น้องประชาชนลูกบ้านของตัวเองอ่ะมาต้องมาทนถือกระดาษแผ่นเดียวแต่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย นี่คือสิ่งหนึ่ง
ฝากอะไรถึงรัฐบาล
ฝากอะไรถึงรัฐบาลฝากได้รัฐบาลจะทำหรือเปล่ารัฐบาลไม่ต้องมาจ้องช้องฟ้องประชาชนอย่างฉันเพราะถ้าฟ้องไปก็ฟ้องไปเลยติดคุกคนเดียวได้แต่ขอให้ พี่น้องประชาชนน่ะได้ของตัวเองคืนอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยไม่ใช่โดนแบบอะไรก็ไม่ได้ เราเรียกคุณเราเลือกคุณมาเป็นผู้นำประเทศเราไม่ได้เลือกคุณมาให้ทำลายประเทศ
สวัสดีครับ
ถ้ามีพี่ก็เอา ถ้ามีพี่ก็เอาแล้วพี่ก็จะถือเองด้วยพี่ไม่ให้ใครถือด้วย ถ้ามีพี่เอาแน่ มากกว่านี้พี่ก็ทำ ถ้าเกิดพี่จะต้องตายไปสักคนหนึ่งนะตายแต่ว่าพวกเราได้พวกเราอยู่ประเทศชาติทั้งโลกเขารู้ว่าประเทศไทยทำอะไรอยู่กูยอมตาย ถ้าเอาดิไอ้ฮุนเซนมันกล้าแลกกับพี่ไหมล่ะกูจะเดินเข้าไปมัดระเบิดมัดมึงกับกูแม่งตายด้วยกันเลยมันจบไป ทำไมอ่ะเราจะต้องมาเสียแผ่นดินไทยของเรา เพื่อผลประโยชน์ของใครหรอ พี่ไม่เข้าใจพี่ไม่ชอบเลยมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
ของเรา
พี่ก็จะอยู่จนกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาเนี่ยว่ามีใครออกมาพี่ก็ไม่รู้ว่าเขมรมันจะเห็นพี่ไหมเนี่ยพี่อยากให้มันเห็นพี่จังเลยแล้วกูอยากจะฝากถึงเขมรนะหนังสติ๊กทั้งหมดอะกูส่งเองมีอะไรไหม
ชาวกัมพูชา
วันนี้เห็นกำลังใจจากชาวบ้านมาให้กำลังใจ
ดีใจ แต่พี่ก็เชื่อว่าทุกคนก็คิดว่าพี่ อาจจะเป็นผู้หญิงเสียงดังที่จะพูดให้ใครถึงจะให้รัฐบาลถึงรัฐบาลจะฟังแต่เขาจะฟังหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาได้ยินทุกคำที่พี่พูดแต่เรื่องจะฟังไม่ฟังพี่ไม่รู้